กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter Page Instagram และ โลกโซเชียลอื่นๆทั่วโลกทั่วไทยครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพวันอาสาฬหบูชาขึ้น15ค่ำเดือน8ถ้าพูดไปก็เป็น สิ่งที่พุทธศาสนิกชน ก็สับสนอลหม่านว่าเป็นวันอะไรกันแน่ ผมฟันธงช้าๆชัดๆเลยนะครับท่านผู้ฟังก็คือวันปฐมเทศนาธรรม ของ พระพุทธเจ้า คือพระพุทธเจ้านี่ไม่มีสาวกเลยนะครับมาก่อนหน้านั้น แม้จะตรัสรู้แล้วก็ตาม แต่ว่าไม่มีใครเชื่อ ก็เหมือนที่ผมทำ YouTube Television Facebook อยู่เนี่ยพูดไปก็มีคนเชื่อประมาณ 30,000 คน แต่จะให้เชื่อเป็นล้านคนหรือว่าเป็น10 ล้านคนนี่ก็ต้องเพียรพยายามทำกันต่อไป เพราะฉะนั้น วันอาสาฬหบูชาคือวันที่เกิดพระสงฆ์ขึ้นมาครั้งแรกในบวรพุทธศาสนา พระสงฆ์ รูปแรกเรียกว่าอัญญาโกณฑัญญะ ซึ่งเป็น1 ใน 5ของปัญจวัคคีย์นะครับ เอาสั้นๆแค่นี้แหละ ทีนี้ว่าสิ่งที่ อัญญาโกณฑัญญะได้ บรรลุโสดาบัน ก็เชื่อใน คำสัตย์รู้ของพระพุทธเจ้า ก็เรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆ ทีนี้ปัญหาก็คือว่า พระสงฆ์ทุกวันนี้มีมากมายมากกว่า 1,250 รูป ล้วนแล้วแต่ไม่กระจ่างหรือสว่างในภูมิปัญญาที่ พระสัมมาพระสัมพุทธเจ้าหรือว่าองค์พระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้ว มีความประสงค์จะให้เผยแพร่เพื่อที่จะให้ประชาชนทั้งโลกเนี่ย ซึ่งมีก็ 7-8 พันล้านคนแล้วนะครับตอนนี้ ได้เชื่อมั่นศรัทธา แต่แล้วปรากฏว่าพุทธศาสนานี่ก็เรียวลงนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพแพ้มุสลิมเขาอิสลามเขาแพ้คริสต์เขา เพราะเขาสองศาสนานี่เผยแพร่ก็เป็นรูปธรรมละมั้ง ก็เป็นที่ยอมรับนับถือของประชาชนมากมายเลยนะครับ ทั้งในยุโรปในตะวันออกกลางในอเมริกาในหลายประเทศ แต่แล้วปรากฏว่าประเทศที่ไม่รับศาสนาใดเลยก็คือ สาธารณรัฐ ประชาชนจีน <laughs> ลัทธิคอมมิวนิสต์ทั้งโซเวียตทั้งจีนก็บอกเลิกเถอะไม่เอาแล้วไหว้จ้วงไหว้เจ้าเสียเวลาหลอกลวงประชาชน ก็ได้ทำการปฏิวัติวัฒนธรรมเอาสั้นๆง่ายๆแค่นี้พอนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่า ขึ้น15ค่ำเดือน8วันอาสาฬหบูชาคือวันปฐมเทศนาธรรม ของ พระพุทธศาสนาโดยพระพุทธเจ้าคือโดยผู้เป็นหนึ่งในศาสนาพุทธ นี่ก็ว่ากันตามตำราเลยทีเดียวล่ะครับท่านผู้ฟังแต่อย่างไรเสียผมในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนนี่ ก็เชื่อว่า มัชฌิมาปฏิปทาที่พระพุทธเจ้าได้เทศนาธรรมนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพคือทางสายกลาง ไม่ใช่ว่าจะใส่แต่เสื้อเหลืองทุกวันมันไม่สายกลางหรอกนี่วันนี้วันอาทิตย์ผมก็ต้องใส่เสื้อแดงพรุ่งนี้ก็อาจจะใส่เสื้อสีขาว แล้วก็มารืนนี่ก็สีฟ้ามาเรื่องก็สีม่วงก็ใส่ไปได้เรื่อยๆแหละครับ เพราะว่าความคิดสติปัญญา การบรรลุโสดาปัตติผลมันอยู่ในสมองมันไม่ได้อยู่ที่เสื้อ เพราะเสื้อนี่มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เนื่องจากมนุษย์มีอาภรณ์ประดับกาย โจรมันก็สามารถใส่สีแดงได้ใส่สีเหลืองได้ใส่สีชมพูได้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ฟังที่เคารพเพราะฉะนั้นเมื่อคนเรามีธรรมะอยู่ในหัวใจนี่มันจะบิดไปทางไหนก็ สว่างไสวทางปัญญาเสมอ ทุกสมุทัยนิโรธมากบางคนเป็นทุกข์กินเหล้า50 ขวด ก็ลงแดงตายอะครับ บางคนเป็นทุกข์ก็ไม่คิดจะแก้ ไม่ดูหมาดูแมวว่าเวลามันเป็นทุกข์มันก็ต้องดิ้นรนไปหาอาหาร ในที่สุดมันก็ไม่ตาย คนปักใต้บ้านผมนี่ส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าอับทรัพย์แล้ววันนี้อับทรัพย์แล้วอีตายโหงแล้ว แต่พอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้อีตายโหงแล้วไม่ยอมด่าเลยปักใต้บ้านผมนี่มีมากผมถามว่าไอ้รถตู้มึงมีทั้ง8 คันเนี่ยรายได้ขาดมา0 บาท8 เดือนแล้ว6 เดือนแล้ว เกิดจากอะไรวะ แกก็บอกว่าเพราะยายปูขโมยเงินของประเทศเรื่องจำนำข้าวไปหมด มันโกงไปทั้งตระกูล ก็เลยทำให้แกเนี่ยทำกิจการธุรกิจท่องเที่ยวไม่ได้ <laughs> มันไปตะแบงไปนั่นแหละ อันนี้ก็เรียกว่าไอ้พวกที่มันไม่รู้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่รู้มันนับถือศาสนาอะไร ก็จะตะแบงอยู่อย่างเงี้ย เหมือนกับที่สุเทพเทือกสุบรรณโดนปปช.ชี้มูลว่าทุจริตสร้างโรงพัก5,000 ล้าน ไอ้พวกขาประจำสาวกมันก็ยังไม่ยอมรับอ่ะ บอกว่าศาลยังไม่ตัดสิน เพราะฉะนั้นตัดสินเมื่อไหร่ถึงจะรู้ว่าสุเทพเทือกสุบรรณ ทุจริตอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันนะครับวันอาทิตย์ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพสังคมไทยเป็นสังคมต้องยิ่งใหญ่ ต้องมีศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นำหน้าต้องมีตำราฝรั่งจะพูดจาก็มีภาษาไทยคำฝรั่งคำ แล้วก็ต้องอ้างอิงกับตำราฝรั่งอย่างนี้ ไอ้ผมก็เปิดอ่านแล้วอ่านอีกก็พอมีความรู้ประดับหัวมากมาย แต่พอก็จริงแล้วคนไทยเราก็ยังไม่สามารถที่จะอธิบายความได้ว่าประเทศไทยนี่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใดผมก็เลยไปเอาหนังสือสมัยผมเรียนชั้นประถมนี่นะครับท่านผู้ฟัง ทั้งของลูกชายลูกสาว เขียนไว้ชัดเลยนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่า ไทยกับพม่ามีการทำสงครามครั้งแรกด้วยเหตุใดและเมื่อไร วงเล็บเนื่องจากพม่ามาตีเมืองเชียงกรานของไทยพุทธศักราช 2081 กษัตริย์พม่าและไทยที่ทำสงครามกันเป็นครั้งแรกมีพระนามว่าอะไร ตอบพระเจ้าตะเบงชเวตี้ กับสมเด็จพระชัยราชา นี่ง่ายๆครับ มาเรียนถึงสวรรค์แต่พอลงมาที่โคลน ไม่รู้เรื่องอะไรกับเขาอะ ไทยนี่รบไม่ขาดไม่เคยเสียเอกราชให้แก่ประเทศใด ใครเป็นคนยกกองทัพมาตีไทยในสมัยทำศึก สมเด็จพระสุริโยไทย ตอบพระเจ้าตะเบงชเวตี้แห่งพม่า <laughs> ใครเป็นผู้มาตีกรุงศรีอยุธยาแต่ครั้งแรก พระเจ้าบุเรงนองแห่งพม่าพุทธศักราช 2112 อันนี้ผมอาจจะจำผิดนิดหน่อยนะครับ 2112 ไทยกรุงแตก ยุค ต่อไปไทยเสียกรุงให้พม่าครั้งแรกในสมัยของใครตอบ สมเด็จพระเจ้ามหินทราธิราชสมเด็จพระเจ้ามหินทราธิราชนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ใครเป็นพระเจ้าแผ่นดินไทยในระหว่างเป็นเมืองขึ้นของพม่าในการเสียครั้งแรก ตอบพระมหาธรรมราชา พระองค์ดำกับพระองค์ขาวคือใครพระองค์ดำคือพระนเรศวรพระองค์ขาวคือสมเด็จพระเอกาทศรสราชานุชาเป็นพระราชโอรสของ สมเด็จพระมหาธรรมราชาทั้งคู่ ใครเป็นคนแรกประกาศอิสรภาพไทยไม่ขึ้นกับพม่าหลังเสียกรุงครั้งแรกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพไทยที่ไหนและเมื่อไร ที่เมือง แคลง แขวงเมืองมอญพุทธศักราช 2126 ไทยเป็นเมืองขึ้นพม่า ครั้งแรก ก็แสดงว่ามีครั้งที่สองด้วยนะ กี่ปี ตอบ15 ปีเห็นไหมครับท่านผู้ฟังหนังสือเด็กๆแต่ว่าไอ้พวกศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ผู้ใหญ่มันก็ไม่รู้เรื่องเถียงกันเรื่องพศ ผมก็จำความว่า 2112 บางทีก็จำสับกัน 2212 ก็เป็นอันว่าอาจารย์ชิดพิบาลแทนบอกแล้วนะครับท่านผู้ฟัง ประเทศไทยเป็นเมืองขึ้นของประเทศพม่า ในอดีตที่เขาเรียกพุกามอาณาจักรพุกามเมืองหงสา สองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็คือ 112 ในยุค ที่ผมอ่านให้แล้ว แล้วก็พระนเรศวรมหาราชก็ประกาศเอกราชหรืออิสรภาพ ในปี 2126 บางตำราก็บอกว่า 2127 ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมบางท่านบอกประหลัด 2127 ผมก็ขอบคุณมันผิดกันได้หรอก แต่ว่าเอาละอยู่ในระหว่างนี้กรุงศรีอยุธยาเรา ครองเมืองนานถึง400กว่าปีเพราะฉะนั้นเลิกเถียงกันได้แล้วนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่าไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใคร เป็นเมืองขึ้นขององซานซูจี สองครั้ง เพราะฉะนั้นเราอย่ามาเที่ยวยิงทรนง ทำเท่อะไรให้เสียเวลาเลย ที่ร้ายแรงที่สุดก็คือในรศ112ประเทศไทยก็เสียเมืองให้แก่ฝรั่งเศสและอังกฤษมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นวันนี้วันเข้าพรรษาวันอาสาฬหบูชา เราก็เอาสัจจะความจริงมาบอกกับท่านผู้ฟังทาง YouTube Television Facebook Television เป็นวันอาทิตย์สนทนา วันอาทิตย์สีแดง ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพขมวดท้ายนิดหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่ลักษณะนิสัยของท่านเนี่ย ชอบดูถูกดูแคลน แบบเป็นพวกข้าราชการทั่วไปแหละ แล้วก็ไม่คิดว่าที่กล่าวดูถูกดูแคลนนั้น ตัวเองเป็นคนทำทั้งสิ้นเช่น เคารพกฎหมายสิพวกคุณต้องเคารพกฎหมาย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะปฏิวัติรัฐประหารลืมไปว่าตัวเองเป็นกบฏชาติโทษประหารชีวิตรัฐธรรมนูญไม่ได้ยกเว้นโทษ เพราะรัฐธรรมนูญมาตรา 279 ไม่ได้ยกเลิก พระราชบัญญัติประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช 2499 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสาบานสัตย์ไม่ครบวันนี้ก็ตะแบงอีกบอกเลิกพูดได้แล้วจบแล้ว ครบแล้ว ไม่สาบานคำว่าทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตามซึ่งบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ไม่สาบานในส่วนที่เป็นสาระสำคัญ แสดงถึงเจตนาในเถยจิต ชั่วร้ายที่ประสงค์ต่อผลและเล็งเห็นผล นี่คือบาปหนัก ของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนี้แก้ไม่ได้แล้ว สวัสดีครับ